นายวราธรเหมือนกุลอายุ ยี่สิบ ปี บ้านเลขที่ สามร้อยสามสิบ หมู่ที่ ห้า ตำบลทับปลิก อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ ได้นำคลิปภาพจากกล้องวงจรปิดโพสต์บนโลกโซเชียล พร้อมกับข้อความอยู่ยากแล้วทับปลิกนี้ขนาดรถถีบยังเอาได้ ใครพบเจอช่วยบอกทีครับ ทับปลิกครับที่ร้านบ้านผมเอง โดยกล้องวงจรปิดบันทึกไว้เมื่อช่วงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาของวันที่ แปด กรกฎาคมที่ผ่านมา มีหญิงสาวรายหนึ่งหน้าตาดีอายุประมาณ สามสิบ ปี สูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร เดินวนเวียนอยู่หน้าร้าน ก่อนเข้ามาเปิดตู้แช่ที่อยู่หน้าร้านแล้วหยิบของกินผลไม้ที่อยู่ในน้ำแข็ง เดินกินอย่างใจเย็น หลังจากนั้นหยุดลงที่จอดรถจักรยานก่อนที่จะปั่นหายไปในความมืดหลังจากเรื่องราวดังกล่าวเผยแพร่ออกไปมีชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็นแจ้งเบาะแสกันเป็นจำนวนมาก บางคนก็ถูกขโมยเหมือนกันแต่ไม่ได้แจ้งความกับตำรวจ จากการตรวจสอบทราบว่าที่เกิดเหตุพบนายวราธรเจ้าของบ้านเปิดเผยว่าตนทราบเรื่องเมื่อช่วงเช้า เก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาหลังจากแม่ตนออกกำลังกายด้วยการปั่นจักรยานทุกเช้าหลังจากแต่งตัวเดินไปจุดจอดจักรยานปรากฏว่ารถจักรยานนั้นหายไปพร้อมเดินหาก็ไม่เจอจึงเปิดภาพจากกล้องวงจรปิดพบมีหญิงสาวคนดังกล่าวมาขโมยไปนอกจากนี้นายวราธรเปิดเผยอีกว่าหญิงคนดังกล่าวก่อเหตุไปทั่ว โดนไปหลายรายทุกครั้งผู้เสียหายไม่ติดใจเอาความปล่อยตัวทุกครั้งเบื้องต้นผู้เสียหายเขาแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานที่สภ.เมืองกระบี่เพื่อให้เจ้าหน้าที่ติดตามตัวผู้ก่อเหตุดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
ขึ้นขึ้นวันที่แปดมัน ในประมาณที่ที่เวทเรื่อยๆที่เวทอาที่เวท ก็มีคนคนมา คนยิ่งมามาเดินเวีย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 นแถวนี้เลยแต่หน้าบ้านตรงนี้ ซึ่งก็ที่ไปเปิดลังเปิดตู้เจเดินแถวหน้าบ้านนี้แต่ว่าซึ่งเดี๋ยวไปกินก้องผลไม้ในลังครับ ซึ่งกินก้องผลไม้เปิดตู้ทำแกงกินผลไม้เม็ด ครับผมเวียนเวียนแล้วมันช่วยตีบทำไปเลย
เทียบเราลำโซ่ไหม
ไม่ครับ พอจอดไว้หน้าบ้านก็อาการไม่คิดได้เลยว่าเป็นหน้าที่เผื่อมันมันไม่ใจ แต่พอนี้เนี่ยมันขับไปเลย
ผลไม้กินไปเยอะไหม
ก็ต้องทำรู้ ครับกล้องที่เจลในร่างมันนั่นเลย
ถึงก่อนหน้านี้เคยมีเหตุการณ์แบบนี้ไหม
คนนั้นนี่ไม่ไม่เคยไม่ไม่เคยพบดีไม่ไม่เคยมีดีแต่นี่ แต่เพิ่งมานี่ ตึงบอกว่าเจ๊กเจ๊กอะตึงว่า เดี๋ยวไปเอากล้องก็ ตึงเดี๋ยวเขาจับจับเลยตึงเขาไม่เอาเรื่องกันไปนานเลยตึงเขาปล่อย ครับ
คือหลังจากก่อเหตุที่นี่ไหมหรือว่าก่อนหน้านั้น
ก่อนหน้านี้
อืม
ก็คือว่าพอว่าหลังจากเกิดเหตุตึงก็ที่ไปเจอไปตามเขาเลยปะนั้นเลยตึงไปตามตำรวจจะยันเดี๋ยวป้อมมันก็ว่าเขาเคยจับแล้วแต่ว่า คนเดี๋ยวว่าเขาโต้กันเขาไม่เอาเรื่องปะนั้นเลยนะก็ปล่อยไป
อืม
ครับ
ตอนนี้เราแจ้งความไหม
เจ๊งเลยครับพอไหนก็ให้ไปเจ๊ง ลงบันทึกประจำวันเลย